ผัก
มามาพี่น้องมาวันนี้มากินลาบงัวนำกันครับพี่น้อง โอ้ผักครับมีนี่มีดอกกระดอกคาเด้อพี่น้องเด้อมีดอกคา
เฮ้ย ไก่
คุยครับเป็นไงจูแก้วคมๆครับพี่น้อง
อย่าหลงเป่า
อืมซอยห่างๆซะหรอ หลุมปูดแก้ว สวัสดีครับสวัสดีตอนซีเช้าๆพี่น้องมาเด้อพี่น้องไอ้แฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับสู่เกียร์สู่มิมสู่ศอกสู่ซอยเด้อพี่น้องเด้อ เอามานี่ครับพี่น้องมานี่โอ้ยหันใจยากพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ไม่กินลาบก้อยซอยแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิว่ากันพี่พาน้องครับมาลาบงัวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับ
ลาบงัว
ว่าอยู่ไกลอยู่นอกประเทศครับพี่น้องมานี่
ลาบงัวขัวไก่
อ่ะ สายลาบงัวครับพี่น้องโอ้มาเอาหาวแห้งแต่พี่น้องจะมาตื่นมาหน่อยตื่นยืมรถ มามาครับมาแล้วซอยสักเล็กจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ลาบเอาเด้อพี่น้อง
ลาบเอาครับบ่ได้ซอยจุครับมื้อนี้ลาบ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 เพิ่นว่าเป็ดเทพมันฮ้อง
ทางนี้เตปุ้ย
นี่ละวัยรุ่นว่าซอยตัดเส้นเด้อบ่ปุ่นมันก็สิ เริ่มยำปุ๊ดปุ๊ดดีแล้วว่ะ
มันจังบ่หยาบแล้วว่ะ
แม่น ห่วยเว้าเรื่องมาปุ้ยเห็นทางใดก็ทางนั้นละเว้ย
อืม
บ่เห็นหยาบจักคำ
เฮ็ดแจ่วพร้อมแม่นบ่นี่
เฮ็ดตัวจุขมๆก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นฝากบีมาให้ครับ
<laughs> ยองเลยกัน
ขออนุญาตใส่ถุงมือจะข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันสิเข้าเนื้อเข้าหนังดีที่ อ่ะมาพี่น้อง
ยอง
อื้อหอมกว่าขัว ยองเขาดี ใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่พี่น้องเด้อ เลียดหน่อยเลียดหลาย
สมัคร
ก็ว่าไปเด้อพี่น้อง
อ่ะชิมบาด เดี๋ยวถุงมือก่อนพี่น้อง
ช้อนนั่นดิ ช้อนตักเลย เดี๋ยวละลายไปล่ะ
บอกแนวทางดีแต่เนาะ
บอกตัว
หลุมแก้วหน่อยพี่น้อง
แนวมันแซ่บเอา ลุมกะลุม ถ้าหลงเป่าอีกคือเขาเด้อ ยำก้อนเจี๊ยสวด โอ้ เอา แซ่บไป
แม่
เอาไปเสีย
เดี๋ยวเบิ่ง
ซิม ซิมกันพี่น้อง ขอชิม
อืม
อืม
มา สวัสดีครับรอบสองเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีจ้าซาปุยจุผัก
มามาพี่น้องมาวันนี้มากินลาบงัวนำกันครับพี่น้อง โอ้ผักครับมีนี่มีดอกกระดอกคาเด้อพี่น้องเด้อมีดอกคา
เฮ้ย ไก่ ใบอิหยังเนี่ย
เขียวเขียวน้องวันศิลป์
เขียวเขียว เขียวเขียวเขียวมันเห็นเขา
ที่ลอยมากินเขาอยู่
น้องน้องไก่
เอาไปน้องไก่
ไปพุ่นไป ไปพุ่น
มาพี่น้องมา
ไป เดี๋ยวจำกัน
แซ่บๆกันครับโอ้ย ตอนสีสครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับสีร่มๆครับร่มแห้งครับ โอ้ย ไก่หนองมันสิงพี่น้อง มา เอากินครับบัดนี้ มาเด้อครับสายหลับสายขม คุยครับเป็นไงจูแก้วขมๆครับพี่น้อง
ก็หลงเป่า
อืม
จุบัดเดียวเหี่ยว
แล้วก็ผม
ไปเสือเขียวไป
อืม
อย่าเดี๋ยวกูจุมึงเด้
อืม
อืม
ตุ่มฝรั่งพี่น้อง ใบบักดินฟ้า ขมดีครับ
ผักเกษตรเอามาอั่น สดสด
ไอ้กินตำ ลมแห้งเหี่ยว
อืมแรงเหี่ยวหมด
บักลิ้นฟ้าเนี่ยเอาหอนคอได้พี่น้องเอ้ย
กำลังแซ่บ
โอ้มาดูหน่อยกินเองพี่น้องเอ้ย สุดยอด ซอยห่างๆซะหรอ หลุมปูดแก้ว อืม
เพียงปลาไหล บักหอยคันยองพี่น้อง
อืม
เฮ้ย บ่ได้นอนเลย เมื่อคืน
ฝ่าวน้ำปลาไหล ฮะ ลูกโดดก็มีนะพี่น้องเอ้ย
น่องไก่
ก็เลยกินน้ำข้น หาปลาเขามามาเลย อืม
มันก็แนวคักคัก ดอกข่า พอ
โอ้ เอาหอนข้อเลยพี่น้องข้าวเดียว
สมชื่อว่าข่าเนาะ ข่าอีหลี พอ คนหาคำเขา
อืม กินทั้งไรพี่น้องอ่ะ <coughs> โอ้ แซ่บพี่น้องเผ็ด
อืมลาบจุ
โอ้ฮ้อนคอ
แม่นบ่
แม่น บอกว่าสะใจก็ใส่ลูกโดดอีก อืม พูดเลยว่าบ่เผ็ดบ่พริกมีป่นอ่ะ <laughs> โอ้
ไปหาเบิ่งงัวอยู่ ตลาดหนองแก เจ้าพ่อแฟนคลับ
วิยาสูพี่น้องเอ้ย
ทางยโส
พ่อย่างลูๆมาหา เพิ่นว่าปุ้ยบ่ปานนั้น
อ้าย อ้ายแม่นบ่าวปุ้ยบ่ครับ งัวเพิ่นก็งามดอกพี่น้อง
เงินมาถึงเพิ่น เป็นหัวงามเพิ่นละอ่อนซ้อน อยากจะมีวาสนาได้คือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อัน ราคาหลายปานใดนี่ครับพะไปถามงัวงามๆน่ะ หลายอยู่ล่ะครับ แสนสองโอ้หลายอีหลี <laughs>
ร้อยตับเลย
ไป สมของเพิ่นล่ะพี่น้อง อยากไปเบิ่งเนาะ สิว่าเว้าแต่เลี้ยงงัว ช่วงนี้กำลัง หางัวมาเลี้ยงก็เว้าแต่เลี้ยงงัวจักหน่อย
โอ้ <coughs> พี่แล้วพี่น้องดับข้าว มันถือใบบักลิ้นฟ้าตื้มพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้หอนคอ แซ่บครับแก้วกับขม เดี๋ยวเปลี่ยนกันลง สุดยอดเลยพี่น้อง รอบเบิ่งเด้อ ลาบตูแก้วพี่น้อง
อืม ดังดีจ้ะ
สีนะแม่ แน่นอน มาเด้อครับแฟนครับนอกประเทศในประเทศ กินลาบตูแก้มกัน ชอบไปเวอร์น้ำ
เพิ่นเอิ้นก้อยบ่เนี่ย อืม
สมองตะบอนอื่นมาคือกัน หอมใบเวอร์ ไปเอิ่นกันมาอีก อืม จะซี่หมอว่าแห้งพี่น้อง <coughs> โดนไส้เดือนหนึ่ง
จุแจ่วขมจ้ำ
ใหญ่ยังก่อนฮะบขสร้อยเอ็ดเออว่าปีไหม
พี่จิ๋ม
อืม
มาเด้อจ้ะ
ว่าคิดพ่อพี่น้องเออ มาเด้ออย่ากิม
บขสว่าปี
นั่น
ว่างหันมาละเอียดติ
หลงอืม อย่ากินมาเด้ออย่าเอ้ยขายของอยู่บขสว่าปีครับพี่น้อง
ไปผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเอาแหน่พี่น้อง
เราขายพวกเครื่องดื่ม
ขนม ถุงแนวบ่พี่น้องอยู่ในบขสน่ะ
มา เราขายแต่เครื่องดื่มนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขนม
เราบ่ได้ขายบขสดอก
<laughs>
เอาจังน้อยกันคือแซ่บจ้ะ อย่ากินมาเด้ออย่ากินเลยเราอยู่บ้าน นอนบม
บ้านมัน บ่าวโจไปเอา
บ้านบ้าจัว เดี๋ยวเมียครับ แซ่บครับพี่น้อง
บ้านร้านไผ่
นี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวปุ้ยจุผักครับ
เป็นหมดแล้ว
อ่ะสโลแกนครับพี่น้อง เอาผู้ใดตาบอดในมือตาได้ครับยางบ่ได้ก็ให้เล่นหันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดขาขุดขาง้อคอยขาซื้อเข่งหนึ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก้าโรคสิบขอให้สวงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สมบูรณ์สำบายครับพี่น้องนอนติดเตียงลูกก้องแย่งกันมาคุยลาบข้าวใหญ่ครับพี่น้องจุแก้วขมๆกับไส้บามบามบามเลยพี่น้องเด้อแล่นหันคุ้นคุ้นครับมา
เหมือนอีหลี
ถือว่ายาดีครับพี่น้อง เขาน้ำซามปลาครับเขาน้อยเขาหลายก็ดีมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแต่กินครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนร่ำรวยสู้คนสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยพ่อแม่มาสินครับกล่าวว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กิ้วกิ้ว
โอ้ย